คิดดีพูดดีทำดี สวัสดีครับ ผมชื่อคุณครูโกวิท วันศรี ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร สำหรับในวันนี้ผมจะมานำเสนอผลการปฏิบัติงานประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับ
ปัญหาในการเรียนประวัติศาสตร์ของผมก็คือการจำสิ่งต่างๆ ข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นเลขพศหรือข้อมูลของบุคคลสำคัญครับ
ปัญหาในการเรียนประวัติศาสตร์ของหนูนะคะ คือการจำการจำพศต่างๆ และการหาข้อมูล
ในการเรียนประวัติศาสตร์นะคะ ก็สำหรับหนูคือมีปัญหาเรื่องการจำต่างๆค่ะ ซึ่งมันเยอะมาก
ครับสำหรับปัญหาที่ระหว่างครูผู้สอนแล้วก็นักเรียนที่มาทำการเรียนการการเรียนในห้องเรียนนะครับ ปัญหาที่เจอก็จะมีอยู่สองแบบคือพบกับตัวผู้เรียนนะครับแล้วก็พบกับคุณครูผู้สอนเองสำหรับปัญหาที่เจอกับนักเรียนนะครับอย่างเช่นนักเรียนเป็นตัวแทนนักเรียนโรงของโรงเรียนเนี่ยไปทำการแข่งขันกีฬาก็ทำให้นักเรียนนั้นไม่ได้อยู่ในห้องเรียนปัญหาเรื่องนักเรียนเป็นแกนนำนะครับหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆช่วยเหลือโรงเรียนก็ทำให้ดึงนักเรียนออกจากห้องเรียนหรือว่าปัญหาในเรื่องของการเรียนรู้ช้าซึ่งเกิดขึ้นในตัวของผู้เรียนเองก็ทำให้นักเรียนนั้นไม่ไม่อยากที่จะเข้าไปเรียนในห้องเรียนกับเพื่อนๆเพราะว่าเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับ
สำหรับในส่วนที่สองเป็นปัญหาที่พบเจอกับคุณครูผู้สอนเองนะครับ โดยเฉพาะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ปัญหาครูไปราชการ ปัญหาครูติดการอบรมพัฒนาวิชาชีพ หรือแม้กระทั่งปัญหาในเรื่องของครูลานะครับ จึงเป็นที่ไปที่มาที่ทำให้ผมได้จัดทำนวัตกรรม
นี่คือกระบวนการในการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้การพัฒนาชุดการสอนในการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนกลับด้าน ผ่านกระบวนการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอส อันนี้จะเป็นลิงก์ที่สามารถเข้าไป เอ่อเรียนออนไลน์นะครับ ที่นอกเหนือจากห้องเรียนปกติ ที่เราเรียนในห้องเรียนปกติ นักเรียนสามารถไปเรียนและก็อ่านข้อมูลเพิ่มเติมที่บ้านได้นะครับ ก็ เรียนผ่านสมาร์ทโฟนคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี เอ่อเป็นรายละเอียดของ ชุดการสอนออนไลน์นะครับ อันนี้จะเป็นชุดการสอนที่หนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีคำชี้แจงของครูของนักเรียน มีแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ของเอ่อนักเรียนนะครับ หลังจากที่เรียนเสร็จนะครับ ก็จะมี การทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบทดสอบหลังเรียน ก็สามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับ นอกจากนี้ยังจะมี เป็นใบความรู้ในเรื่องของโบราณสถานที่สำคัญในอาณาจักรอยุธยานะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ผ่านสมาร์ทโฟนของนักเรียนได้เลยนะครับ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนักเรียนก็สามารถเรียนได้นะครับ ในตรงนี้สามารถศึกษาได้ด้วยตนเองที่บ้านแล้วก็กลับมาพูดคุย กันในห้องเรียนได้นะครับ อันนี้คือนวัตกรรมที่ผมได้จัดทำขึ้นนะครับ ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โดยใช้การพัฒนาชุดการสอนในการจัดการ เรียนรู้แบบห้องเรียนกลับด้านผ่านกระบวนการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอส เรียนให้สนุกและมีความสุขกับการเรียน
นวัตกรรมดังกล่าวเป็นการเรียนรู้ที่ทันสมัย สอดคล้องกับนโยบาย Quick Win ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องการให้เด็กไทยทุกคนเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ข้อดีของการเรียนรู้แบบนี้มีมากมาย เช่น พวกเราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้อย่างอิสระ และยังได้มีการฝึกทักษะการนำเสนอผลงานผ่านสื่อดิจิทัลอีกด้วย
ดิฉันนางสาวนันทศพรพิมพงศ์นะคะ เป็นคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาคม จากที่ได้ดูนวัตกรรมชุดการสอนนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ของคุณครูโกวิทวันศรีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการตอบโจทย์นะคะ การเรียนการสอน ในยุคปัจจุบันที่นักเรียนเราเล่นโซเชียลนะคะ มีความหลากหลาย มีทางเลือกในการเลือกที่จะเรียนนะคะ ในคอนเซปต์ที่ว่าอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ลาป่วย ลากิจ หรืออาจจะติดกิจกรรมของโรงเรียน ถ้าเรียนไม่ทันในรายชั่วโมงนั้น นักเรียนเองก็สามารถย้อนกลับไปเรียน หรือถ้าเรียนแล้วไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปเพื่อศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกิติกา กุลหอม ชั้น ม ห้าทับสอง การส่งงานภายในลิงก์หรือการเข้าไปดูข้อมูล เราเวลาที่เราไม่ได้มาโรงเรียน เราสามารถเข้าไปดูหรือตามงานได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววินิสาเกตราชันม ห้าทับสองเลขที่สิบห้า การส่งงานในรายวิชาประวัติศาสตร์ ในลิงก์ส่งงานมีข้อดี คือ สามารถเราสามารถส่งตอนไหนก็ได้ และ นักเรียนที่มีกิจกรรม เช่น นสท หรือว่ากิจกรรมกีฬาก็สามารถส่งตอนไหนก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับในกระบวนการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สำหรับ ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ครูจะต้องมี นอกจากมีความรู้ความเข้าใจนักเรียนแล้ว นะครับก็คุณครูยังทำหน้าที่เป็นโค้ช หรือเป็นผู้คอยแนะนำ ในเรื่องของ การเรียนรู้ในด้านต่างๆสำหรับผู้เรียน ซึ่ง การเรียนในห้องมีเวลาจำกัด แต่ผู้เรียนนั้นสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา และเรียนอย่างมีความสุข สนุกกับการเรียน คิดดีพูดดีทำดี สวัสดีครับ